โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวดูในแบบฝึกหัดของเราก่อนนะคะสำหรับป สี่ แบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะจะค้างกันที่ในหน้า สิบ นะคะในหน้า สิบ ถูกไหมคะลองเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองดูซิในเรื่องของวัสดุแต่ละชนิด มีความยืดหยุ่นอย่างไรนะคะเดี๋ยวครูเบียร์มีคลิปวิดีโอนะคะมาฝากในเรื่องของความยืดหยุ่น อ่ะ ตอนสภาพยืดหยุ่นของวัสดุทดสอบได้อย่างไรนะคะทดสอบและเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะคะอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม นะคะก็จะมีเส้นเอ็น เส้นยืดนะคะเส้นเอ็นยืดคานไม้ถ่านไฟฉายมีลวดเสียบกระดาษนะคะ ไม้บรรทัดถุงพลาสติกหูหิ้วอุปกรณ์นะคะในการทำ ดังนั้นนะคะเขาจะมาดูว่าเส้นเอ็นนะคะตัวไหนเนี่ยมีความยืดมากกว่ากันลำดับแรกนะคะเขาก็ไปวัดเส้นเอ็นก่อนเส้นเอ็นเนี่ยมีความยาวสามสิบเซนติเมตรเท่าๆกันเสร็จแล้วเขาก็มาผูกไว้กับไม้นะคะไม้ในที่นี้ก็เป็นไม้นะคะที่รับน้ำหนักได้ก็มีการวัดขนาดที่ผูกพอผูกมานะคะผูกเสร็จแล้วทำการวัดเส้นเอ็น วัดได้สิบเซนติเมตรจากนั้นนะคะเขาก็เอาเอ่อตัวลวดเสียบกระดาษเนี่ยมาผูกนะคะ อ่าความยาวสิบเซนติเมตรเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ความยาวนี้นะคะจะ ก่อนและหลังนะคะในการใส่วัตถุลงไปเนี่ยจะจะเท่าเดิมไหม อ่าพอมาห้อยก็ยังเป็น สิบนะคะอ่าในนี้ ในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะเขียนตามเลยนะแบบฝึกหัดของตัวเองอยู่หน้าไหน ที่เป็นตารางแบบนี้ หน้าไหนคะ
สิบสอง
อ่าหน้าสิบสองใช่ นะคะหน้าสิบสองนะคะสามารถเขียนเขียนตามได้เลยนะเขียนผลบันทึกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ใส่ถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนชุบลงไป ใส่หนึ่งก้อนแล้วก็แขวนไว้ประมาณสามสิบวินาทีตึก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 แหมมีเสียงซาวเองด้วย อ่ะสามสิบวินาทีเสร็จแล้วมาทำการวัดเหมือนเดิม ปรากฏว่านะคะพอสามสิบวินาทีก็ยังได้สิบ สิบเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะขนาดที่แขวนได้สิบเซนติเมตร เอาออกเอาออกแล้วก็วัดใหม่ พอเอาออกวัดใหม่ค่ะ ปรากฏว่า ได้ สิบเซนติเมตรเหมือนเดิม ก็วัดได้เท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เอาไปบันทึกผลนะคะ ในหน้า สิบสอง ของนักเรียน อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำการทดลองอีกครั้งหนึ่ง จากสองก้อนใส่ไป เออ จากหนึ่งก้อนใส่ฐานไปสองก้อนเลย พอใส่ฐานไปสองก้อนผ่านไปสามสิบวินาทีค่ะ จากสิบนะคะ จากสิบเซนติเมตรเนี่ย ดูซิ มันยืดไหมนะคะ ก็ไปบันทึกผล ก็วัดอีกทีนะคะ มันก็ยังสิบเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังสิบเหมือนเดิม อ่า ขณะที่แขวนก็สิบ หลังแขวนก็สิบ นักเรียนสามารถที่จะบันทึกผลลงไปในตารางได้เลยนะคะ บันทึกผลในตารางของนักเรียนได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนค่ะ จากสองก้อนเพิ่มไปอีกเป็นสามก้อนค่ะนักเรียน พอสามก้อนเอามาวัด เอาออกสี่ก้อน วัดเหมือนเดิม ปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนห้าหกก้อนไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เห็นไหม วัดก่อนวัดหลัง วัดก่อนวัดหลัง ดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ อ่า ใส่ไปหกก้อน มีการวัดนะคะ แล้วก็เอาออก แล้วก็มาวัดใหม่ เปลี่ยนเป็นเพิ่มเจ็ดก้อนนะคะ ก็มาวัด เอ่อ วัดใหม่อีกครั้ง เปลี่ยนเป็นแปดก้อนนะคะ อ่า เรื่อยๆเลย เราสามารถเขียนไปในตารางของเรานะคะ ก็ยัง อ๋อ พอมาแปดก้อนค่ะนักเรียน เส้นเอ็นยืดเป็นสิบเอ็ดนะคะ พอมาแปดก้อนเส้นเอ็นยืดเป็นสิบเอ็ด แล้วพอหลังนะคะ พอหลัง อ่า ก็ยังเป็นสิบเอ็ด แสดงว่ามันยืดแล้วมันไม่กลับไปเลย อ่า ตรงนี้นักเรียนสามารถนะคะ ลอกไปในหน้าที่สิบสอง ตารางบันทึกผลในหน้าที่สิบสองของตัวเองค่ะ เขียนเพิ่มเติมเลย เขียนเพิ่มเติมเลย เบียร์แคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเส้นเอ็นยืดค่ะ เราจะเปลี่ยนจากเส้นเอ็นนะคะ ธรรมดาเนี่ย จากก่อนแขวนเนี่ย สิบ สิบเซนติเมตร สิบเซนติเมตร พอเพิ่มไปเจ็ดนะคะ เจ็ดก้อน แปดก้อนเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้น แล้วมันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม แล้วลองเปลี่ยนซิจากเส้นเอ็นธรรมดาเนี่ย เปลี่ยนเป็นเส้นเอ็นปกติ เอ้ย เปลี่ยนเป็นเส้นเอ็นยืดจากเส้นเอ็นธรรมดาเปลี่ยนมาเป็นเส้นเอ็นยืดนะคะ อ่ะ มาดูกัน ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร อ่า มาวัดก่อนเลยนะคะ ความยาวใช้ สามสิบ เซนติเมตรเหมือนอันแรกเลย ทุกอย่างเหมือนเดิม ถ้าทุกอย่างเหมือนเดิมเราจะเรียกว่าตัวแปรควบคุมค่ะ มาผูกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เส้นเอ็นเนี่ยยาวที่ สิบ เซนติเมตร แล้วก็มามัดกับลวดเสียบกระดาษเหมือนเดิม ก่อนนะคะ การทดลองมาวัดลวดเสียบ เอ่อ มาวัดเส้นเอ็นได้ สิบ เซนติเมตร มาวัดได้ สิบ เซนติเมตรค่ะ ก็ไปบัน- บันทึกเลย บันทึกในตารางเลยนะคะ ว่าเป็น สิบ เซนติเมตร จากนั้นนะคะ เอาถุงพลาสติกมาแขวน อ่า มาแขวนไว้ชึบ แขวนเสร็จนะคะ เอาถ่านหนึ่งก้อนลงไป เอ้ย ปรากฏว่าค่ะนักเรียน มันไม่สิบแล้วนะ ผ่านไปสิบ สามสิบวินาทีกลายเป็นเหมือนเส้นเอ็นเนี่ยมันต้องยาวกว่าเดิมแล้ว เพราะมันเป็นเส้นเอ็นแบบยืด จาก สิบ เซนค่ะ ยืดยาวมาถึง สิบสี่ เซนติเมตรเลยค่ะนักเรียน เออ ยาวมาถึง สิบสี่ เซนติเมตร บันทึกในตารางของตัวเองนะ บันทึกในตารางหน้า สิบสอง ของตัวเองนะคะ ยาวมาถึง สิบสี่ เซนติเมตรเลย อ่ะ เอาออก เอาใหม่นะคะ แล้วก็ลองมาวัดใหม่ซิ เอาออก ปรากฏว่าเส้นเอ็นเนี่ยนะคะ หลังแขวนยาว สิบจุดห้า มีความยืดหยุ่นนะคะ มีความยืดหยุ่นก็คือกลับไปที่ สิบจุดห้า อ่ะ เราก็ทำการทดลองซ้ำค่ะ จากหนึ่งก้อนก็จะทำการทดลองซ้ำ จากหนึ่งก้อน สองก้อนนะคะ โอ้โห สองก้อนยาวเฟื้อยเลยนะคะ ยาวมาที่ อ่ะ เขาก็วัด แล้วเขาก็ อ่ะ ใส่ลงไปอีกสามก้อน จะบันทึกทีเดียว โห ยาว ยาวมากเลยนะ เกือบสุดไม้บรรทัดเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอใส่สามก้อน แล้วก็วัดก่อนและหลังทำอย่างนี้ซ้ำจนถึงแปดก้อน ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าเมื่อกี้ใส่สองก้อนแล้วเนี่ย ก่อนแขวน สิบจุดห้า นะคะ เมื่อกี้มันยืดออกจากอันแรก หลังแขวนเนี่ย สองก้อนนะคะ ก็ยาวไปเรื่อยๆ เขาบอกว่านะคะ สิ่งที่คบค้นพบจากกิจกรรม กิจกรรมนี้เมื่อสักครู่ทันไหมคะ หน้า สิบสอง ทันไหม เมื่อสักครู่นี้ สามอันนั้นทันไหมคะ ตารางนี้ อ่ะ
ไม่ทันครับ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน เขาอ่าครูเบียร์ลืมหยุดให้ อ่าหน้าหน้าสิบสองนะคะ อ่ะหน้าสิบสองค่ะ เอาแค่สามก้อนตรงแบบนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยเดี๋ยวครูเบียร์แคปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะ สิบสี่ เออ สิบจุดห้า เป็นสิบเก้านะคะ และหลังแขวนเนี่ย สิบจุดห้า สิบจุดห้า เป็นยี่สิบสองจุดห้านะคะ หลังแขวนเนี่ยเป็นสิบเอ็ด เขาก็เลยสรุปได้ว่าเขาก็เลยสรุปได้ว่าเส้นเอ็นยืดออกและไม่สามารถเนี่ยกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อแขวนด้วยถ่านไฟฉายหกก้อน แต่เส้นเอ็นยืดนะคะ สามารถยืดออกและกลับมาสู่สภาพเดิมได้ ก็เลยได้บอกได้ว่าวัสดุที่ได้รับแรงกระทำมากกว่า และได้กลับมาสู่สภาพเดิมได้ดีกว่าเนี่ย เราจะเรียกว่ามีความยืดหยุ่นได้ดีกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปนั่นเอง อ่ะ มาดูในแบบฝึกหัดของเรา มาดูในแบบฝึกหัดของเรา ในหน้าที่สิบ กิจกรรมที่สองนะคะ หน้าที่สิบ กิจกรรมที่สองหน้าจออ่ะ หน้าที่สิบนะคะ กิจกรรมที่สอง วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสภาพยืดหยุ่นอย่างไร จุดประสงค์นะคะ หนึ่งเลย ทดลองและอธิบายและเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ สอง สืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างการนำสมบัติสภาพยืดหยุ่นของวัสดุมาใช้นะคะ ประโยชน์ หน้าสิบค่ะ ใช่ในหน้าสิบ
ที่ผมพูดแบบเสียงติดคุกมากเลยครับ
อ่า ถ้า ถ้ามีข้อสงสัยรบกวนพิมพ์นะคะ รบกวนพิมพ์นะคะ เพราะว่า เอ่อ เครื่องนี้ครูเบียร์ไม่ได้ยินพวกหนูเลยอะ มันได้ยินแต่ว่าเสียงมันเบามาก
ครูซื้อ iPad ใหม่เลย อันนี้ของครูรังสรรค์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ของครูรังสรรค์ แล้วกล้องมันทำไมมันเปิดไม่ติดล่ะลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ใครยังไม่เสร็จต้องแคปหน้าจอไว้แล้วแหละนะคะ สำหรับสองข้อนี้หรือไม่ก็สามารถดูจากในหนังสือได้นะคะ สามารถดูจากในหนังสือได้ มาหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ ในหน้าที่สิบเอ็ด อ่า หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ คำว่าตัวอย่างคำตอบหนูไม่ต้องเขียนนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเบียร์ขีดออก ตัวนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ เช่นก็ไม่ต้องเขียน เส้นเอ็นไนลอนนะคะ ก็จะเป็นเส้นเอ็นกลมสีขาว เส้นเอ็นยืดเป็นเส้นเอ็นนะคะ กลมสีขาวขุ่น ตรงนี้ไม่ต้องเขียนนะคะ เพราะว่าตัวอย่างคำตอบก็ไม่ต้องเขียนนะ เดี๋ยวจะขีดยังไง อ่ะ ตรงที่ครูเบียร์ขีดออกไม่ต้องเขียนนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะนะคะของเส้นเอ็นนะคะ เส้นเขาก็จะใช้เส้นเอ็นสองอย่างก็คือเส้นเอ็นนะคะที่เป็นเส้นกลมสีขาวใส และเส้นเอ็นที่เป็นเส้นกลมสีขาวขุ่น ในคำถามนะคะก็คือเส้นเอ็นไนลอนหรือเส้นเอ็นยืดมีสภาพความยืดหยุ่นที่ดีกว่ากัน ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นเส้นเอ็นอะไร เส้นเอ็นยืดอยู่แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะตั้งคำถามเพื่อที่จะเอาไปทดลองนะคะ เราก็ต้องตั้งคำถามก่อน อ่ะ เขียนให้เรียบร้อยค่ะลูก เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
แป๊บนึงครับ ยังไม่เสร็จครับ
ค่ะ โอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวแคปไว้เลย นับหนึ่ง สอง
แคปแล้วค่ะ
โอเค อ่ะ มาด้านล่าง เดี๋ยวเราจะทำแค่หน้านี้ก็พอนะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ หน้าแค่หน้าสิบสอง ด้านล่าง สมมติฐานนะคะ สมมติฐานเส้นเอ็น มีความยืดหยุ่นมากกว่าเส้นเอ็นยืด อ่า เขาตั้งไว้ ตั้งไว้นะคะ สิ่งที่กำหนดให้ต่างกันก็คือชนิดของวัสดุนะคะ หรือเรียกว่าตัวแปรต้น สิ่งที่ติดตามตลอดการทดลองเลยก็คือตัวแปรตามค่ะ การเปลี่ยนแปลงความยาวของวัสดุขนาดของเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืด น้ำหนักของถ่านไฟฉายแต่ละความยาวเริ่มต้นของวัสดุ วิธีการสังเกตนะคะ สภาพความยืดหยุ่นหรือนิยามเชิงปฏิบัติการบอกได้ว่า ความยาวของวัสดุสามารถเอ่อวัสดุที่มีสภาพความยืดหยุ่นเนี่ยจะมีความยาวเท่าเดิม เมื่อเทียบกันระหว่างความยาวก่อนถ่วงด้วยถ่านไฟฉาย และเมื่อนำถ่านไฟฉายออกนั่นเอง นั่นหมายความว่าหากวัตถุนะคะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เมื่อเกิดการถ่วงแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีสภาพความยืดหยุ่นนั่นเอง ก่อนอื่นนักเรียนแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อน ลำดับแรกแคปหน้าจอเผื่อมันหมดเวลาก่อนแล้วหนูทำ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
คนอื่น คนอื่นเสร็จยังคะ ปกป้องเสร็จยังลูก
พี่ยังไม่เสร็จเลยครับ
ใกล้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวรอนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำถึงแค่หน้านี้นะคะ เราจะทำถึงแค่หน้านี้
ครูครับพี่ยังไม่เสร็จเลย
ครับครับครูเบียร์รอครับ
เสร็จแล้ว
วันนี้ทำแค่สามหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราจะทำถึงแค่ตรงนี้ครับ วันนี้เราจะทำถึงแค่ตรงนี้
โอเคครับ
และคาบหน้านะคะ เราค่อยมาตอบคำถาม กัน แล้วเราให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วสามารถ
เสร็จแล้วครับ
นำไปทำในคาบว่างได้นะ
ยังยัง
ใครที่ยังไม่เสร็จอ่ะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ โอเคสั
ครูครับ
คร
เสร็จแล้วครับ
ับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
ครับ
พบกันใหม่คาบหน้านะคะ เดี๋ยวค่อยมาตอบคำถามกันในหน้าที่ สิบสาม นะคะ ดูสิ
ครับ
หน้าที่ สิบสาม ทำเยอะด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะค้างไว้ที่หน้า สิบสอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ